สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทวิเคราะห์การเมืองจากไทยรัฐออนไลน์นะครับให้ชื่อว่าตอบไม่ชัด วัดดวงเอาเอง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ จุดความร้อนข้างกำแพงของวังบางขุนพรหมตอนนี้สัญญาณอยู่ในระดับแดงเข้มเลยนะครับ แดงเข้มจากแนวร่วมขบวนการจุดไฟรมควันธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติซึ่งก่อเชื้อชนวนมาจากทำเนียบรัฐบาล ตามอาการแบบที่นายอิสระบุญยังซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสมาคมการค้ากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้แสดงตัวถือหางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างดุดัน กระทืบเบรกใส่แบงก์ชาติและก็คำรามให้ทบทวนเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ด้วยเหตุที่จะกระเทือนต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เดือดร้อนภาคธุรกิจที่จะต้องลงทุนไปยันประชาชนที่ต้องการทำสินเชื่อซื้อที่อยู่อาศัยใหม่รวมถึงลูกหนี้เก่าของธนาคารด้วย หมดแรงผ่อน ไม่มีกำลังกู้สู้ดอกเบี้ยบานไม่ไหว ผู้นำที่โชว์บทบู๊กระแทกใส่แบงก์ชาติกระทบชิ่งไปถึงธนาคารพาณิชย์ที่ฟันกำไรร่วม สองแสน กว่าล้านบาท สวนทางกับธุรกิจอื่นที่พากันขาดทุนจากภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองตามท้องเรื่องเนี่ย จึงต้องถูกอกถูกใจกับบรรดาภาคธุรกิจที่มีผลประกอบการฝืดได้ใจชาวบ้านร้านช่องและก็ร้านตลาดที่หมั่นไส้แบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้ ต่อเนื่องกับมาตรการอุ้มลูกหนี้นอกระบบที่ได้เสียงเชียร์จากตาสายายศรีนะครับและตามรูปการเนี่ยผู้นำรัฐบาลก็ได้จังหวะเบิ้ลใส่ดร.นกหรือว่าเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เรียกว่าเป็นการเล่นแต้มเอาคืนชดเชยจากการที่เสียหน้าโดนเบอร์หนึ่งของแบงก์ชาติเนี่ยเบรกสกัดโครงการเทกระจาดดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พลาดท่านโยบายเรือธงติดภูเขาน้ำแข็งขยับก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ออกณจุดที่ได้เสียงเชียร์ลูกหนี้แบงก์พาณิชย์กลบเสียง elite ชนชั้นนำนักวิชาการที่ถือหางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตามจังหวะแล้วเนี่ยทีมทำเนียบรัฐบาลดาหน้าล่อเป้าเขย่ากันแรงๆถึงขั้นมีการปล่อยควันกระพือกระแสปลดดร.นกจากเบอร์หนึ่งของวังบางขุนพรหม อารมณ์ประมาณต้องการจะกำจัดเสี้ยนหนาม หักด่านสกัดเรือธงดิจิตอลวอลเล็ตเกมทุบดอกเบี้ยเข้าทางในเศรษฐาจังหวะไหลเข้าเหลี่ยมเกมการเมืองโดยฟอร์มของเจ้าตำรับโคตรประชานิยมยี่ห้อทีมนายใหญ่ที่ต้องรักษาเรตติ้งขวัญใจคนรากหญ้าไว้ เลือกแทงข้างกลุ่มลูกหนี้ซึ่งเป็นประชากรกลุ่มที่หนาแน่นกว่าเจ้าหนี้ จำนวนเสียงคนรากหญ้าในเมืองไทยจึงมีอิทธิพลในสนามเลือกตั้งมากกว่าคนรวยนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ เกมเกมนี้เหมือนกับรัฐบาลเพื่อไทยต้องการจะเดินหมากขี่กระแสเอาไว้แล้วก็ใช้ผู้ว่าการแบงก์ชาตินี่แหละครับเป็นเหยื่อในการล่อเป้า และรับแรงกระแทกอารมณ์หมั่นไส้ของสังคมที่ไม่ค่อยจะพออกพอใจกับธนาคารพาณิชย์ที่โกยกำไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งๆที่ในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าเกิดว่าว่ากันตามหลักการบริหารที่แท้จริง ตามสถานะของนายกรัฐมนตรีตามสถานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่มีอำนาจกำกับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทั้งธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส และยังมี เอส เอ็ม อี Bank แม้แต่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนก็เถอะครับ รัฐบาลสามารถที่จะใช้กลไกของแบงก์รัฐเนี่ยในการประคองเกมดอกเบี้ยสู้กับธนาคารพาณิชย์ของเอกชนได้นะครับ เรียกว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าในทางตรงกันข้ามครับ สถานะของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาไม่ได้มีอำนาจในการไปสั่งให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยลดดอกเบี้ยได้โดยตรงนะครับแต่ต้องผ่านกลไกของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ด้วยข้อเท็จจริงนี้แหละครับถ้าหากว่ามีการโต้กลับจากวังบางขุนพรหมเนี่ย ฝั่งทำเนียบต้องเตรียมเคลียร์คำตอบให้ดีนะครับ เพราะว่าตามสถานการณ์ที่รัฐบาลผสมเพื่อไทยยังแกว่งแกว่งฐานยังไม่นิ่งหลักในการทรงตัวยังโอนไปแล้วก็เอนมาประเมินได้จากการขับเคลื่อนนโยบายเรือธงดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยก็ยังสลัดตัวแล้วก็เคลื่อนออกจากภูเขาน้ำแข็งยังไม่ได้เลยนะครับณจุดที่คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล ได้ตอบข้อหารือของทีมงานในเศรษฐาไฟเขียวการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเพื่อดำเนินโครงการเทกระจาดที่เรียกว่าดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ก็จริง แต่ว่าในหมายเหตุนี่แหละครับหมายเหตุแนบท้ายนี่แหละครับ จะต้องเป็นไปตามมาตรา ห้าสิบสาม และก็มาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรบวินัยการเงินการคลังภายใต้กรอบกฎหมายความคุ้มค่าและต้องฟังความเห็นรอบด้าน โดยเฉพาะคำว่าความคุ้มค่ากับสถานการณ์วิกฤต คณะกรรมการกฤษฎีกาก็แค่ให้โจทย์กว้างๆไม่มีหลักประกันเรื่องความปลอดภัยอะไรทั้งสิ้นนะครับโอกาสยังเสี่ยงที่จะติดบ่วงยังมีอยู่เยอะเลย คำตอบเนี่ยมันยังไม่ชัดนะครับเหมือนกับให้รัฐบาลไปวัดดวงเอาเองก็แล้วกันนะครับ